ลดล้างสต็อกโกดัง ANC ของพี่หมวยใส่ไลฟ์สด เปิดลดราคาต่ำกว่าทุน ลด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเปิดเก้าโมงเช้าปิด
Wow.
สิบเจ็ดนาฬิกานะเจ้าค่ะ น้องยิงอยู่ได้กระเป๋าเดินทาง ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้องรีบมาซื้อแต่เช้าเลยเจ้าค่ะ มาไม่ถูกนะ จี พี เอส มาเลย อยู่เลยเทศบาลท่าจีน และบิ๊กส่งมานิดเดียวเอง โกดังอยู่โครงการท่าจีนอยู่เจริญซอยหนึ่งน้องหญิงมาแต่เช้าเลยค่ะสองโมงครึ่งมาถึง คนเริ่มทยอยมาแล้ว เดี๋ยวพาไปชมโกดังกัน น้องหญิงจะบอกว่าโกดังเขาใหญ่มาก ฝั่งแรกก็จะเป็นฝั่งแพ็คของนะเจ้าค่ะ เราเข้าไปไม่ได้นะ พนักงานเขาจะแพ็คของส่ง เราต้องพากันมาอีกฝั่งหนึ่งเจ้าค่ะ กระเป๋าทั้งแถบนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกอันเลย น้องหญิงก็เลือกวนไปเลยเจ้าค่ะ มาแต่เช้าดีอย่างเจ้าค่ะ คนยังไม่เยอะ และก็ไม่ค่อยร้อนด้วย เดี๋ยวพาไปดูผ้าห่มกัน ราคาอยู่ที่ หกสิบห้า บาทเอง มาดู copper copper ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาท จากไปหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลดราคาสุดๆเลย ที่นอนปิกนิกลดราคาเหลือ สามร้อยสิบ บาท มาดูกระเป๋าเดินทาง ขนาดใหญ่เลยน้องหญิงได้มาสองใบ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง คนเหมาเยอะมาก จะบอกว่าร้านนี้ของก็ถูกจริงๆ ใครมีเวลารีบมานะเจ้าค่ะ ราคานี้คือราคาโกดังนะ ต้องมาซื้อถึงที่ วันสุดท้ายวันที่
ที่
สาม ตุลาคม รีบมาน้องหญิงขอถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูก่อนนะ